นายนาย
สรุปนายชื่ออะไร
นาย
หืม
นาย นายชื่อโซเดียไหมนายชื่อโซเดียหรือเปล่า
ไม่ฉันโชกิไง
อ๋อลืมไปเลยอ๋อลืมแต่อยากรู้ชื่อฉันแล้วก็ฉันก็พร้อมที่จะแถลงไข
มองอะไรอ่ะ
มองเพื่อนไงนายไม่เห็นเพื่อนฉันหรอนี่ไง เห็นหรือยังอย่าเหยียบเท้า
อ๋อขอโทษ
เห็นเพื่อนฉันไหมนี่ไงเอ้านายไม่เห็นเพื่อนหรอ
<laughs> จะว่า หรือเราไม่เคยเจอกันแต่นายแบบจิตปรุงแต่งหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่แคนาดาแคนาดานายแคนาดา
เอ้ยอะไร
นาย แคนาดา
อะไร
เฮ้ยชื่อเฟียวว่ะ
ได้ชื่อเฟียว
เอาชื่อเฟียวเหรอ
ไม่ได้ชื่อเฟียว
อันนี้ใครชื่ออะไร
ฮะ ฉันชื่อบ้องตื้น
หมาอะไรกิน
โย่
กินได้ปะ
<laughs> ตลกจัง
ต้องไปทำอาหารได้ไหม
<laughs> ชื่อบ้อง
ทำอาหารเก่งนะ
นายเป็นไรอ่ะ
ขอโทษขอโทษนะขอโทษนะ
เป็นเวลา
นี่คือผอเหรอ
ดูตูดดูตูดมันดูตูดดูตูดหันตูดมาตูด
ฟรีไทม์ ใช่
อุ้ย คุณยัง
คุณแล้ว
โรงเรีย
ฉันจำได้แล้ว
นไก่แจ้วิทยาคมไงที่เคยอยู่ด้วยกันนะ
จะตามหาใครอยู่อ่ะ
ใช่
นับหนึ่งโซเรียนับสองโซเรียนับสาม
ฉันอะคนจีนอะแต่มันมีแค่สองเตียงนะ
นะอะไรหรือ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์อุ้ยน่ารักจังเลยอาจารย์อู้
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะอุ้ย
โอ
อาจารย์
้
อุ้ยอะ
อย่างนี้ได้ยังไง
ตัวนึกว่าน่ารักอ่ะ
โอ้ยอาจารย์ถือปืน เอ้าโซเลียมาทำอะไรตรงนี้
เฮ้ยใช่เหรอเข้าห้องน้ำอยู่เหรอ
โซเลียมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย บ้าตลกไม่ก็ไม่ขนาดนั้นโซเลีย เออเข้าใจนี่อันนี้โชกี้นะ
ว่าสวัสดี
โอเค
แต่ว่าฉันปล่อยให้นายอยู่กันสองคนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โชกี้ เข้ามามาทักทายโซเลียก่อนเร็ว
ไม่เป็นไร
พ่อมึงไอ้
โอ้ยล้ม
เอ้ย
ล้มโทษทีไม่ว่าแต่ผมล้มมีแฟนยังครับ
เว้ย
นายตัดผมไปป่ะ
แอป CPU
ตัดเป็นฉันมีกรรไกรอยู่อ่ะ
มาตัดผมไปหน่อยเสร็จยังเสร็จแล้วบอก
อยากจะ
เสร็จยัง เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
โอ้โห